เงี้ยเดิมมาทุกคนมื้อนี้เขาจะมาพาก,กินมะกรอยมือแล้วเมื่อวานเนาะเออน,นั่นแหละเมื่อนี้เขาจะมาอ่าเห็นมะกรอยกินให้เบิ่องเนาะก,กินมะกรอยอบน้ำผึ้งวาซาเออน,นั่นแหละมันจะเปในใน็นยังไงนั้นเราไปเบิ่งกันเลยวิธีกินเออไปพเคยกินก็มาเบิ่งเลยนะเนาะเขาจะเอาก่อนเขาจะอ,อนามายัยมันก่อนเอ,ออนามัยให้มันสะอาดไปเลยเนาะเราจะปตัดให้มันสะอาดก่อนนี่โอเคจุดห้อยๆอยานำมันออกเนาะ ล้างแคปหนึง่งเออโอเคนั่นแหละตรงนี้นะเดี๋ยวเขาไปซอยบึงนั้นเลยไปโอเคทุกคนหลังจากเขาล้างมาแล้วเนาะเขาก็มาตัดเป็นท่อนหนึงซีไว้เนาะเห็นบ่เออประมาณนี้เดี๋ยวเขาจะซอยเป็นตอนเนาะในแบบบักม่วงอนะไรเออนอั่นแหละก่อนเออเขาจะซอยเป็นแบบนี้ทุกคนเป็นแบบอ่าแบบคำคำ,คำแบบคากาอะไรทุกคนเออเดีย๋ยวเขาจะซอยไปยั่วๆยาวๆเลยเนาะแล้วเขาก็จะใสนะ่เจียวอะไรเออหลายพวกเคยกินกันลองมาเบิงนะึงเนาะอืมนั่นแหละ โมแม่เราอึดแนวกิน่นอะไทุกคนเออยจะคิดอีกทัหนึ่งแต่เขาเห็ดเพื่อให้เบิองสือ่ออะไรทุกคนเออนั่นแหละก็มีหลายคนกินให้เบิองเนาะผู้ใหญ่เนาะก็ชิลองมากินเบิงองเนาะมันโมมีแบบมวงยามนี้นะเขาก็เลยเอามากล้วยเนาะเออนั่นแหละมากล้วยอ่อนก็เป็นอย่างมากล้วยน้ำนะเออหรือกล้วยอย่างตาน,นี้วะเขาเอาิอโบู่งคือกันโอเคเขาจะซอยเงาๆยูยูอะทุกคนแบบนี้เลยเห็นปะน่ากินปะบุคคลอะไรทุกคนก็อยากขยันซะบางคนนะเออนั่นแหละเดี๋ยวพอปิดคลิปเบอร์นี้ให้จบทุกคนเออนั่นแหละเดี๋ยวเขาจะซอยไปเรื่อยๆทุกคน ชอบเบิรนะโลปปปะปรปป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 เดี๋ยวเปาเปปปปปปางนปปปเปปนปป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 คปปปปปาปปป่าปปปป้ปปปาปปปปอปปปาปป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 ้ปป้ปปปาปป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 าปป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 นปป้ปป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 จปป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 ้ปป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 ะปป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 บปปปปปปบาบา พอบ่ากันพอบ่าพอใส่อีกเนาะโอ้จะจุจ่บหินเกินโอเคเขาจะมากินรีวิวให้เบิ้งเลยเนาะมีหลายคนว่าโอ้ยเห็ดแล้วผู้เห็ดอีกกินเลยเบิง้งโอ้เฮยมื้อนี้จะมากินเลยเบิง้งโอเคนั่นแหละเออมื้อนี้เขาก็จะอยู่อันแสงแดดเข้ามาหน,น่อยนึงนะทุกคนเนาะมื้อนี้ก็จะเป็นแบบเปดแสงจ้านะแะไรเขาจะมากินให้เบิง้งเนาะมีหลายคนมาคอมเมนต์มากินบไ่ได้เขาจะกินให้เบื้องอะไรอะไรเนาะตอนที่เขาเห็ดมาเนาะมันจะเป็นรสชาติทังแรงนะ โบโบปิดคลิปเก่าแล้วได้เนาะมินบอเนี่ยจะกินกงเดูนะอืมมีความฟาด้วก็กส้มๆแบบบางทงกีเนะ่แต่ว่ากินได้ทุกคนกินได้เดีไปหาเห็เดแดงกล้ยมันบุคือกันนะอืม <c oughs> มะกวานี่กินได้หนอ่อมะกวานี่หนอ่อก็เจาะมาต่ำนะอืมไปต่อเลยคนยุ่ยๆยุ่วๆ,ๆ,วๆมีแต่เกมหลายให้เตลืเฮนะือนอ่ะเห็นหน้าเพื้อนหน้าสุดๆเลยมื่อนี้เมื่อเอาดำบ่ดำ,ดำไม่เห็นเบี้ยค่ะกนมาอืมอืมอืม เง hmm. ี้ยๆเดิมเอาตัวอ่อนเนี <às> <Bryant> ่ยต <English> <ẫ y. c oughs> ุกแก่นังก็แล้วดูจั่วไปต่อเลยคนดูจั่วเลยแม่เขาเลิกกินอันอื่นเขาเลิกกินหมักนี่เนาะบ่มีมองมองออกที่เห็นในกินนบ่บอกหลาย กินได้อย wow ู่แ uh, ต่ม uh, ันไอกินได้มันี่เด้ออืมอืมมีความ à, hàng mấy cái đi này cứ chìm im, vừa lại đấy, à, ไอจากหล่าเด้อห้จากซะมันดุนละเลียม <laughs> ไปเจอกันคลิปหน้าที่เป็นเกมหรือจะเป็นคอนเทนต์เอียงกวันสีเราจะมาให้คนเบิง่งเออ่าลืมวดึงบทสับให้กันเนี่ยบายบายเจอกันคลิปหน้าอยู Yo, บ่บทสับ